อ่าสวัสดีค่ะ วันนี้ เรามา ดูดวงรหัส สามหกหนึ่ง กันนะคะ นะถ้าใครอยากรู้ว่ารหัสตัวเองคืออะไร นะวันเดือนปีเกิดไงรหัสก็คือวันเดือนปีนะวันเดือนปีเกิดนะและเวลาเกิด ทีนี้ถ้าใคร จะไปตั้งดวงหรือจะไปคิดว่าตัวเองคือรหัสอะไรก็ให้ดูจากปฏิทินอันนี้นะเพราะว่า ไม่งั้นมันจะคลาดเคลื่อน เช่น มกรากุมภาอะไรเนี้ยสมมุติว่า เดือนมกรา มันก็จะเป็น เดือนสองแล้วบางทีเห็นไหมบางเดือนบางปีนะ เดือนมกราเป็นเดือนสองเดือนกุมภาเป็นเดือนสามแล้วเนี่ยไงเนี่ยกุมภาเป็นเดือนสามแล้วก็เลยต้องเช็คในนี้นะไม่งั้น มันจะคลาดเคลื่อนนะเหมือนเดือนธันวาเนี่ยก็จะเป็นเดือนหนึ่งไปแล้วนะต้องดูปฏิทินนี้แล้วจะได้ถอดรหัสของตัวเองมาว่าตัวเองอยู่รหัสอะไรนี่คือรหัสของ คนคนหนึ่งนะ อ่ารหัสคนนี้ทีนี้เวลาเราจะอ่านนะก็คือ รหัสนี้ เจ้าชะตาเจ้าชะตาก็หมายถึงวันนะเจ้าชะตา เป็นคนตรงนี้เลขสี่มันเสียเป็นคนเชื่อมั่นในตัวเองนะเป็นคนไม่เชื่ออะไรง่ายๆนี่ดื้อเขาเรียกว่าดื้อนะลักษณะเจ้าชะตาคนนี้เป็นคนดื้อดื้อรั้นไม่ค่อยฟังใครไม่ค่อยเชื่อใครว่างั้นเถอะนะ แล้วก็เป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองสูงนะแต่จิตใจ จิตใจอ่อนไหวนะนี่จิตใจเขาอยู่ตรงนี้เลขสองจิตใจอ่อนไหวโลเลลังเลหรือขี้สงสารก็ได้นะเพราะเป็นเลขสองนะนี่คือจิตใจของเขาเป็นเลขสองแปลว่าคนคนอ่อนไหว นะส่งคนเป็นคนอ่อนไหวแล้วก็ขี้สงสารนะรักลูกตัวนี้เขาตัวนี้ลูกรักลูกรักงานอ่าบริวารตัวนี้คือบริวารนะบริวารดีเห็นไหมรักลูกรักลูก รักหลานบริวารดีเนี่ยลักษณะของคนนี้คือเป็นอย่างนี้นะนะก็คือเป็นคนที่ อ่าแล้วก็ขยันขยันก็ดูตรงนี้ดาวอังคารนะดาวอังคารคือแรงอ่าดาวอังคารต้องใครขยันไม่เสียเลยนะดาวขยันเนี่ยขยันอ่าดาวขยันอังคารนี่คือประหยัดด้วยประหยัดดูตรงไหนเลขเจ็ดตัวนี้คือเงินของเขานะเป็นเลขเจ็ดเห็นไหมแล้วไม่เสียด้วยเห็นไหมเนี่ยขยันประหยัดนะไม่ได้ใช้เงินได้ง่ายๆโดยที่ บางคนเงินรั่วไหลไปชนดาวเสียดาวเสียที่อาจารย์พูดนั่นแหละห้าตัวอย่าไปชนมัน ขยันแล้วประหยัดนะคนนี้นะแล้วก็ไม่คิดที่จะเอาเปรียบใครดูตรงไหนดูสุภะสุภะไม่เสียอ่าก็แปลว่าไม่คิดจะเอาเปรียบใครไม่เคยคิดจะโกงใครนะนะก็ค่อนข้างจะเป็นคนดีอ่ะแค่เขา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 ดื้อเท่านั้นเองนะเขาเขารั้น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 นะเขาเรียกรั้นรั้น นะแล้วก็ทำอะไรไม่ค่อยมีแผนนะบางทีแผนไม่มีเพราะดาวพุธคือการแผนการหรือสมองเขาเสียเนี่ยชนเสียนะชนหินะชนอริไม่ค่อยวางแผนไม่ค่อยมีแผนจะทำอะไรก็ทำไม่ค่อยมีแผนนะคนนี้ อ่าแล้วก็ระวังของโรคถ้าเป็นโรคภัยก็คือระวังโรคอัลไซเมอร์ <laughs> เลขพุธอ่ะความจำสมองไงระวังเวลาสุขภาพนะคนนี้ ระวังโรคอัลไซเมอร์นะหรือว่าเป็นคนคิดมากก็ได้ตัวนี้คิดมากก็แปลว่าใช้สมองเยอะไปก็เลยมีแต่ขยะสมองมีขยะมันก็ ก็ทำให้เป็นโรคอัลไซเมอร์ได้นะเนี่ยสมองสมองดาวพุธเขาเสีย นะ คู่ครองคู่ครองตรงนี้ปัตตานีคือคู่ครองคู่ครองจู้จี้จุกจิกอ่านะก็ก็ชนพยายะนี่คู่ครองเขาชนพยายะพยายะมันดาวเสียก็ต้องเป็นกลายเป็นคนจู้จี้จุกจิกก็หมายถึงว่าแฟนเป็นเลขห้าเนี่ยเลขห้ามักจะเป็นผู้ใหญ่เป็นคนเหมือนเป็นครูบาอาจารย์เนี่ยอะไรชอบสั่งสอนชอบชอบสอนนะนะก็จู้จี้นะจู้จี้เป็นคนระเบียบหน่อยนะเป็นคนระเบียบหน่อยนะ นะลูกหลานดีทำงานเกี่ยวกับต่างชาติดีนี่งานอยู่ตรงนี้นะดาวงานอยู่ตรงกัมมะเนี่ย เจ้าของเนี่ยทำงานเกี่ยวกับต่างชาติแล้วจะดีเห็นไหมดาวดาวพระเกตนี่คือต่างชาตินะแต่ถ้าทำงานเกี่ยวข้องกับสีเทานี่ราหูสีเทาไม่รุ่งนะ อ่าทำงานสีเทาไม่รุ่งนะคนเนี้ย นะอ่าก็อย่าพยายามเลยนะถ้าไปทำสิ่งผิดหรือสีเทาๆนะไม่รุ่งต้องทำขาวเท่านั้นหรือเกี่ยวกับต่างชาติถ้าไม่ต่างชาติก็อะไรก็ได้ที่เป็นดาวที่ ไม่ไม่เทานะไม่เทาก็คือราหูเนี่ยเทานะทีนี้มันมักจะเลื้อยไปทางราหูนะแต่ไม่รุ่งนะจะบอกให้นะทำกับสีเทาไม่รุ่งนะต้องทำงานกับต่างชาติหรือเกี่ยวข้องกับ อ่าอะไรก็ได้เป็นไอ้นี่แปลว่าอุปกรณ์ก็ได้นะเนี่ยอุปกรณ์อุปกรณ์ที่เครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยถ้าถามว่าถ้าเป็นหมอไอ้อุปกรณ์หมอก็ถือถือมีดนะถือมีดถือเข็มอ่าถ้าเป็นทหารเป็นตำรวจก็ต้องถือปืนอ่ะคนนี้ถือว่าดวงคนนี้หน้าที่การงานเขาดีมีคนมีความเป็นคนขยันแต่ส่วนใหญ่มักจะเป็นเป็นได้ทั้งเจ้าของอ่าอ่านตรงนี้นะอัตตกรรมะแปลว่าเจ้าของกิจการหรืองานของตัวเองพอตรงนี้เดือนเกิดเขาไปชนทาสาแปลว่าทำได้ทั้งมนุษย์เงินเดือนหรือเจ้าของเห็นไหมได้หมดเนี่ยตรงนี้เจ้าของตรงนี้มนุษย์เดือนแปลว่าคนนี้ ทำได้ ทำได้ทั้งสองอย่างเพราะดาวเบิ้ลนะดาวเบิ้ลคือดวงนี้นะอาทิตย์ขึ้นสองดวงเบิ้ลแปลว่าทำอะไรได้สองอย่างในเวลาเดียวกันนะ นะบริวารก็ตัวนี้นะ นะ นะก็ถือว่าดวงคนนี้ค่อนข้างจะ ดีไหมดีข้อเสียของเขาคือความดื้อรั้นของเขาเขาไม่ค่อยฟังใครนะแต่ถามว่าพูดจาดีไหมพูดจาดีนะเพราะดาวศุกร์เนี่ยพูดปากหวานนะนะเป็นส่วนลักษณะส่วนตัวเขาเป็นคนปากหวานใจอ่อนอ่านะแต่ถ้าดาวอังคารอยู่บนฐานพระเกศนี่มักจะ มักจะเจ้าชู้ นะมักจะนะ นะแต่ไม่ไม่เสมอไปนะ อ่าธรรมะธรรมโมก็ได้ <laughs> นะแต่เป็นดาวที่ค่อนข้างจะดูดีเพราะสามวันเกิดเขาเป็นดาวสามอ่ากับหกเนี่ยเป็นดาวคู่มิตรนะ คู่มิตรนะตรงนี้แล้วก็หกกับปีเกิดของเขาเนี่ยเป็นคู่สมพล นะแต่สามกับหนึ่งเนี่ยเป็นคู่ศัตรูก็มีบ้างแหละนะคนเรา อ่ามันจะราบรื่นไปทั้งหมดไม่ได้หรอกนะมันก็ต้องมีขึ้นขึ้นลงลงลุ่มลุ่มดอนดอนเป็นเรื่องธรรมดานะแปลว่าคนนี้คือลักษณะของเขาเป็นอย่างนี้เนี่ยนี่คือการอ่านพื้นดวงเดิมนะถ้าจะอ่านจรเราก็ต้องสมมุติว่าวงไปที่ตรงไหนวงไปแล้วจรมาในปีนั้นๆนะจรอ่านจรปีนี่อ่านพื้นดวงเดิมนะถ้าจรปีเช่นสมมติว่าปี อ่าเขาอายุเท่าไหร่ อ่าสมมติว่าอายุ อ่า สามสิบอ่าอยู่ตรงนี้นะสมมติอายุสามสิบอ่านี่อย่างนี้อ่าเนี่ยนี่เขาเรียกปีจรอันตะกี้ที่อ่านไปนี่เขาเรียกว่าอ่านพื้นดวงเดิมหรือนิสัยของเจ้าเจ้าชะตาคนนี้นะคะ อ่าทีนี้ถ้าเราเอาทักษะมานับปั๊บเราก็ต้อง ปั๊บอ่าเขาเกิดวันอังคารเราก็ตั้งอย่างนี้ นะเขาสามสิบเขามาชนดาวอะไรก็ฐานพระเคราะห์มหาอุดการเปลี่ยนแปลงจะต้องเกิดขึ้นแล้วนะ นะดาวนี้เป็นดาวที่การเปลี่ยนแปลงนะมหาอุดคือการเปลี่ยนแปลงแปลว่าเขาต้องมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแล้วในชีวิต นะดีไหมดีนะจากที่ไม่ดีก็จะดี <coughs> นะก็โอเคนะนี่คือววิธีอ่านดวงอ่านดาวอ่ะอ่านรหัสนะจ้าสวัสดีจ้า